นิติศาสตร์เป็นเลิศแห่งทักษิณ นำชีวิตสู่สังคมใหม่ คุณธรรม ยุติธรรมเธอทูลไว้ ในหัวใจพ้องเราทุกคน
ความหมายของการใช้สิทธิเรียกร้อง คือ การที่เจ้าหนี้เข้าไปแทนที่ในการบริหารจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้ ด้วยการใช้สิทธิการฟ้องร้องบุคคลภายนอก ซึ่งเป็นลูกหนี้ของลูกหนี้ในนามของตนเองแทนลูกหนี้ในสิ่งที่ลูกหนี้ควรทำเพื่อให้ได้ทรัพย์สินเข้ามาในกองทรัพย์สินของลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้ใช้สิทธิเรียกร้องที่ลูกหนี้สามารถเรียกให้ลูกหนี้ของตนชำระหนี้ในนามของเจ้าหนี้เอง แทนลูกหนี้ของตน เพื่อให้เจ้าหนี้ทุกคนมีสิทธิมาเป็นข้อบังคับชำระหนี้จากกองทรัพย์สินของลูกหนี้ได้ โดยมีมาตราที่เกี่ยวข้องได้แก่ มาตรา สองร้อยสามสิบสาม มาตรา สองร้อยสามสิบสี่ มาตรา สองร้อยสามสิบห้า และมาตรา สองร้อยสามสิบหก
หลักเกณฑ์ของการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นะครับ ข้อแรก มีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ ข้อสอง ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินพอที่จะชำระให้แก่เจ้าหนี้ ข้อสาม ลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้บุคคลภายนอก ข้อสี่ หนี้ที่บุคคลภายนอกต้องชำระให้แก่ลูกหนี้นั้นถึงกำหนดแล้ว ข้อห้า ลูกหนี้ขัดขืนหรือเพิกเฉยไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องของตน ข้อหก การขัดขืนหรือเพิกเฉย ขัดขืนเป็นเหตุให้เจ้าหนี้ต้องเสียประโยชน์ ข้อเจ็ด ต้องไม่ใช้สิทธิเฉพาะตัวของลูกหนี้ เพื่อความชัดเจนนะครับ เพื่อความชัดเจนที่ยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถศึกษาได้จากฎีกาคำพิพากษาฎีกาที่ สองเก้าสี่เจ็ดทับสองห้าสามหก นะครับ เรามาดูมาตรา สองสามสาม นะครับ ลูกหนี้ขัดขืนไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้อง หรือเพิกเฉยเสียไม่ใช้สิทธิเรียกร้อง เป็นเหตุให้เจ้าหนี้ต้องเสียประโยชน์ไซท่านว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องนั้นในนามของตนเองแทนลูกหนี้ เพื่อป้องกันสิทธิของตนในมูลหนี้นั้นก็ได้ เว้นแต่ในข้อที่เป็นการของลูกหนี้ส่วนตัวโดยแท้
ครับสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ นายกได้ให้เงินนางขยืมเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท และนางคก็เป็นลูกหนี้ของนางขเป็นจำนวนเงินสองล้านบาท ต่อมาเมื่อถึงกำหนดชำระหนี้ระหว่างนายกและนางข นางขไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะชำระหนี้ให้แก่นายก และเพิกเฉยแม้กระทั่งรู้อยู่แล้วว่าตนสามารถใช้สิทธิเรียกร้องของเจ้าหนี้เรียกให้นางคชำระหนี้ให้แก่ตนได้ในเงินจำนวนสองล้านบาท ก็จะมีเงินเข้ามากองทรัพย์สินของตนเพื่อให้นายกบังคับชำระหนี้ได้ แต่นางขกลับเพิกเฉยเพราะกลัวนายกจะมาเอาเงินหนึ่งล้านบาทของตนไป การเพิกเฉยดังกล่าวนี้เป็นเหตุให้นายกซึ่งเป็นเจ้าหนี้ต้องเสียผลประโยชน์เนื่องจากทรัพย์สินของนางขไม่เพียงพอที่จะชำระหนี้ให้แก่ตน ดังนั้นในมาตรา สองสามสาม ให้สิทธินายกที่จะใช้สิทธิของนางขในนามนายกเอง เพื่อที่จะฟ้องเรียกให้นางคชำระหนี้ให้แก่ตนได้
สวัสดีครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่ง วิธีการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้สำหรับวิธีการที่เจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นั้น ต้องทำด้วยการฟ้องร้องเท่านั้น เพราะเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแทรกแซงในสิทธิแทนคนอื่นโดยมีวิธีการดังนี้ ตามมาตรา สองสามสี่ เจ้าหนี้ผู้ใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นั้นจะต้องขอหมายเรียกลูกหนี้มาในคดีนั้นด้วย หมายเหตุ เจ้าหนี้ฟ้องบุคคลภายนอกที่เป็นลูกหนี้ของลูกหนี้ในนามของตนเอง และเจ้าหนี้ต้องขอหมายเรียกลูกหนี้ของตนเข้ามาในคดี
สอง วิธีการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ มาตรา สองร้อยสามสิบห้า เจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ เรียกเงินเต็มจำนวนที่ยังค้างชำระแก่ลูกหนี้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนที่ค้างชำระแก่ตนก็ได้ ถ้าจำเลยยอมใช้เงินเพียงเท่าจำนวนที่ลูกหนี้เดิมค้างชำระแก่เจ้าหนี้นั้น คดีก็เป็นเสร็จกันไป แต่ถ้าลูกหนี้เดิมได้เข้าชื่อเป็นโจทก์ด้วย ลูกหนี้เดิมจะขอให้ศาลพิจารณาพิพากษาต่อไปในส่วนจำนวนเงินที่ยังเหลือติดค้างอยู่ก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีท่านมิให้เจ้าหนี้ได้รับมากไปกว่าจำนวนที่ค้างชำระแก่ตนนั้นเลย เจ้าหนี้ใช้สิทธิของลูกหนี้ได้เต็มตามหนี้
อ่าต่อมาเรามาดูวิธีการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นะครับ มาตราสองสามหกนะครับบอกว่าจำเลยมีข้อต่อสู้ลูกหนี้ เกิดอยู่อย่างใดๆท่านว่าจะยกขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้ทั้งนั้นเว้นแต่ข้อต่อสู้ซึ่งเกิด ขึ้นเพื่อยื่นฟ้องแล้ว อ่าจำเลยในที่นี้นะครับ คือบุคคลภายนอกซึ่งเป็นลูกหนี้นะครับ บุคคลภายนอกเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้ของลูกหนี้มีข้อต่อสู้ลูกหนี้ซึ่งเป็นเจ้าของหนี้ของตนอย่างไรสา ขอโทษนะครับลูกหนี้ซึ่งเป็นเจ้าของหนี้ของตนอย่างไรสามารถยกเป็นข้อต่อสู้เจ้าหนี้ที่ใช้สิทธิเรียกร้องได้เสมอ กับการ ต่อสู้กับเจ้าหนี้ของตนนะครับ
ตัวอย่าง หนึ่งจุดสอง จากตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง หากนายกจะใช้สิทธิเรียกร้องของนางข เรียกให้นางคชำระหนี้ นายกต้องฟ้องนางค ให้ชำระหนี้และสามารถฟ้องนางคในนามของตนเองได้ แต่ด้วยเหตุที่ นายก และนางค มิได้มีนิติสัมพันธ์ต่อกันเลย กฎหมายจึงกำหนดให้นายก ต้องขอให้ศาลหมายเรียกนางขลูกหนี้ ของนายกและเป็นเจ้าหนี้ของ นางคตามมาตรา สองสามสี่ โดยนายกสามารถฟ้องเรียกให้นางค ชำระหนี้เงินเต็มจำนวน สองล้านบาท ตามมาตรา สองสามห้า ทั้งที่หนี้ของนางข ต้องชำระให้แก่นายก จะมีเพียงแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้นก็ได้ แต่ถ้าหากนางก ชำระหนี้ให้แก่นางขไปแล้วจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท สามารถยกเป็นข้อต่อสู้ในการชำระหนี้กับนายก ได้ตามมาตรา สองสามหก
หัวข้อถัดไปนี้นะครับ เป็นผลของการใช้สิทธิเรียกร้อง เงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาต้องเข้าไปอยู่ในกองทรัพย์สิน ของลูกหนี้เพื่อให้เจ้าหนี้ทุกคนสามารถฟ้องร้องบังคับชำระหนี้ได้ ลูกหนี้สามารถดำเนินคดีกับบุคคลภายนอกซึ่งเป็นลูกหนี้ของตนต่อไปได้ หากยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกชำระหนี้ได้ บุคคลภายนอกอาจยอมชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามจำนวนที่เจ้าหนี้ของตนเป็นหนี้เจ้าหนี้อยู่ ส่งผลให้คดีระงับเฉพาะส่วนของเจ้าหนี้ที่ฟ้อง หากได้รับชำระหนี้แล้ว หนี้ก็ยังระงับไปตามสิทธิในการฟ้องร้องจึงไม่มีอยู่อีก
สรุปการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้เสียประโยชน์เพราะการที่ลูกหนี้ไม่ใช้สิทธิเรียกร้อง สอง ลูกหนี้ขัดขืนหรือเพิกเฉยไม่ใช้สิทธิเรียกร้องของตน สาม สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ที่เจ้าหนี้จะเข้าใช้แทนได้ ต้องไม่ใช่สิทธิที่เป็นการส่วนตัวของลูกหนี้โดยแท้ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ